นี่คือคนที่อยากมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่พวกเขาเหล่านี้เป็นใครกันล่ะ สาวคนนี้เธอมีอาชีพเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าออนไลน์ ขายดิบขายดี หวังซื้อบ้านขยายกิจการ
คลับเฮาส์สวย มีสระว่ายน้ำด้วย
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบคุณลูกค้าสนใจบ้านอยู่ใช่ไหมคะ
รู้เหมือนตาเห็น แต่คงดูเฉยๆอะค่ะ เพราะคงกู้ไม่ได้
ไม่เสมอไปหรอกค่ะ ลองมาคุยกันก่อนได้ เรียนเชิญเลยค่ะ ไม่ทราบคุณลูกค้ากังวลเรื่องไหนอยู่คะ
ก็คงจะเป็นเรื่องของการกู้อะค่ะ เพราะอาชีพแม่ค้าออนไลน์คงกู้ยาก
ไม่ยากเลยค่ะ แค่มียอดขายปังๆ ก็สามารถยื่นกู้ได้แล้ว
โห ดีจัง แต่เอกสารอะต้องเยอะแน่ๆเลย
ไม่เยอะอย่างที่คิดเลยค่ะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน และนำส่งภาษีย้อนหลัง หนึ่ง ปี เท่านี้ก็ผ่านฉลุยแล้วค่ะ แถมแบบบ้านและส่วนกลางของเราก็ยังตอบโจทย์การใช้ชีวิตของลูกค้าเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ถูกใจเลยค่ะ เอกสารก็ไม่เยอะ จัดไปเลยค่ะ
ใช่ไบรตันบางปะกงหรือเปล่าครับ ขอบคุณครับ
ส่วนหนุ่มไรเดอร์คนนี้ก็วิ่งส่งของทุกวันแทบไม่ได้หยุด มาพร้อมความฝันที่อยากจะมีบ้านหลังแรกเป็นของตัวเอง
ถ้าเรามีบ้านแบบนี้ก็คงจะดีเนอะ แต่ก็คงจะยาก
อย่าเพิ่งถอดใจสิคะ อยากมีบ้านเราช่วยได้
จริงหรือ
จริงสิคะ
บ้านสวยเลยครับ แต่ที่ผมกังวลอาชีพไรเดอร์แบบผมเนี่ย จะกู้ซื้อบ้านได้หรอครับ
งั้นถามก่อนเลยค่ะ ว่ารายได้ของพี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีรายรับทั้งวันนะครับ
มีสำเนาบัตรประชาชนไหมคะ
ก็ต้องมีสิครับ
สำเนาทะเบียนบ้านล่ะคะ
เก็บไปพร้อม
statement ย้อนหลัง หก เดือน
ขอมาก็จัดให้ครับ
หลักฐานการนำส่งภาษีย้อนหลัง หนึ่ง ปี
จ่ายครบไม่เคยขาด
เท่านี้ก็กู้ซื้อบ้านได้แล้วค่ะ
ง่ายจนไม่อยากจะเชื่อ
เชื่อเถอะค่ะ ไม่ได้โม้
และนี่คือสาวพนักงานบริษัทที่ทำงานด้วยความขยัน มุ่งมั่น ตั้งใจ เพื่อเก็บเงินซื้อบ้านไว้อยู่กับครอบครัว
โอ้ my god ฉันจะซื้อบ้านได้แล้ว เดี๋ยวขอไปดูก่อนดีกว่า บ้านสวยจัง สวนก็กว้าง
ถูกใจใช่ไหมล่ะคะ
ถูกใจใช่เลยค่ะ
แล้วจะรออะไรล่ะคะ
ก็รอคุยนี่แหละค่ะ ว่าถ้ายื่นกู้ต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง
ไม่ยากเลยค่ะ
เราต้องเตรียมอะไรบ้างล่ะคะ
ตามไม่ทันนะคะ สิ่งที่ต้องมีคือสำเนาประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สลิปเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือน และ statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ
งั้นก็เตรียมมาให้พร้อมเลยล่ะค่ะ
งั้นก็ยื่นกู้ได้เลยค่ะ
ไม่ว่าจะอาชีพไหนก็สามารถกู้ซื้อบ้านได้ที่ไบรตันบางปะกง